ไปกลับบ้านกันค่ะ
อย่า
อืมอืมกลับ
ยายยายบอกว่าอย่าอย่ากลับบ้านเอลซ่ายังไม่กลับนะ ลงไม่เต้นเสีย
กลับไหม กลับบ้านไหม
มาจากบ้าน
อ้าว ไม่กลับบ้าน
อากาศไม่มาเร็ว
ฮะ
อากาศไม่มาเร็ว
อะไรนะเอลซ่า
อากาศไม่มาเร็ว
เอลซ่าวิ่งอย่างเร็ว
เดี๋ยวได้อาบน้ำใหม่
อากาศไม่มาเร็ว
เพราะว่า
โอ้โห
เหนียวหมดแล้ว
ไปกลับบ้านกัน โอ้โห แม่กลับบ้านแล้วนะ บ๊ายบาย
อากาศแบบบ้านด้วย
โอเค
อ่ะโอเค
bye bye
บ๊ายบายป้าสาวก่อน
see you
see you กัน see you กัน
มาทำบ้านเลย
อ้าว หลอกแม่ทำไมเนี่ย
นี่
ได้ไหมที่หนึ่ง
โอ้ยเสียง โอ้ตายตายตาย
แก้วหูเราจะได้แตกวันนี้
โอ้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 
เล่นสนุกไหมลูก
มานี่
ล่าเริงตอนสามทุ่ม
โอ้ตายตาย โอ้ยโอ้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 แม่ไม่ได้อาบน้ำเลยอย่ามึงเกาะแกะดิ
เอาไว้
น้าสาวคะ ดูฟอร์จูนเต้นนะคะ
ไม่เต้น
อ่ะเอลซ่าเต้นให้ภาษาวดูหน่อยได้หนึ่ง
หนึ่งสอง
เอาเต้นก่อน
ไม่รู้หรอกแววสับเร็ว